ทุกคนในที่นี้เนี่ยสามารถเปล่งประกายที่สุดในที่ที่เหมาะสมกับเราที่สุด และในเวลาที่เหมาะสมกับเราที่สุดได้ค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเสียดายเท่ากับการที่เราไม่เลือกที่จะลงมือทำหรอกค่ะ I can do it, you can do it นะคะ
I was thinking that successful is making money, having big house, having like some company, or maybe like some graduate. That's what you guys do all the time, right? But
ขอให้คุณเชื่อมั่น และกล้าที่จะแตกสลาย เรียนรู้ที่จะประกอบใหม่ และเป็นตัวคุณที่ในอนาคตจะต้องภูมิใจค่ะ
เวลาที่เรากำลังทำตามความฝัน อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะแต่ละคนมีเส้นชัยไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนมีเวลามีทางเดินเป็นของตัวเอง
ความจริงแล้วมันไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบ ข้อดีของความไม่สมบูรณ์แบบของพวกเรา คือมีพื้นที่ว่างที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตเป็นคนที่เก่งกาจขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ